เอ้ยอยู่นี่เป็นจุ่มเป็นกลุ่มเลยพี่น้องมึงเนี่ย
โหดเนาะ
ผมขาลายมันคือเกิดคักเกิดแน่แถวบ้านนี่
อุ้ย
เอ้ามันเฮ็ดตัวนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้
สุดยอดแล้วล่ะจ้าพี่น้องมึงเนี่ย
พูน เก็บก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิเฒ่าสิบ่ได้เก็บได้บ้านนี้ ต่อไปก็สิเป็นเห็ดละโงกพี่น้องเห็ดตัวนี้โยกไป
แมนผู้ใหญ่เดียม
สวัสดียามเช้าๆพี่น้องทักทายกันบรรยากาศฝนหย่อยฝนลิ่นเด้อพี่น้องมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่เบิดคืน ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศ พอกันบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนย่อยพี่น้องมื้อนี้ ทักทายกันเสาร์วันที่21พฤษภาคมปี67หมายที่มามื้อนี้มาหมายใดยายเกต
เดี๋ยวเด้อค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยายเก๋จากคนส่องป่ากับมาหมายป่าบ้านหนองเม็กเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่ากับมาป่ากับย่อมเนาะมื้อนี้เบิ่งเนี่ย
มาเบิ่งเห็ดละโงกว่าสิเกิดบ่น้อ
จ้า
มาฮอดเบิ่งแน่พี่น้องปุ้ยเป็นเพิงขาลายพี่น้อง
ปวดโพ่แห้งค่ะ
ผึ่งขมขาลายเบิ่งแน่ มาเป็นตาสะออนแต่บาดนี้
แม่คันบ่เอาก็บ่ตาเสียดายแหม
เอา คักขนาดพี่น้องบ่ว่าสิเป็นปลาหนองเมกบ่ว่าสิเป็นปลาสางหอมช่วงนี้
พุ่น
เห็ดคักแน่อีหลีพี่น้องเบิ่งแน่ พูนดอกเห็ด
แม่นเบิดพุ่น
พูนตาสะออนแห้งเดี๋ยว
พุ่น เงาพุ่นแล้วโพด
เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่ โอ้สะออนคักพี่น้องเห็ดปีนี้ โดยเฉพาะผงขมขาลายนี่ละคักแห้ง แดงซี่ก็คักคือกันเนาะ
พักจ้า
พวกเห็ดผึ่งเขาพวกนี้ก็คักคือกันพี่น้อง มึงแน่เพิ่งแน่ เอาแฟนกล่องให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน
จะค่อยเอาผัก
พูนมึงแน่พี่น้อง
นี่แม่เขามากเงานี่แม่ไม่โพดแท้
มึงแน่ตัวนี้ เป็นเหงาเลยพูน เอาคักอยู่เด้อพี่น้องเห็ดปีนี้ เขตตำบลห้วยคาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีนี่ล่ะพี่น้องเห็ดเกิดคักเกิดแน่อยู่ หลากหลายเห็ดแหละพี่น้อง ฝนก็ตกดีครับเป็นอาทิตย์แหละตกตลอดเลยเนาะสะออนเอาพลน้อยยายเกต
จ้า โอ้จะอ่อนแล้วเนาะ
เอา
เอามาจากพุ่นเนาะ
มาเถอะพี่ เอาตกลงกันก่อน มึงเนี่ยพี่น้องเอามาเก็บเห็ดน้ำยายเกตเด้อพี่น้องบ้านนี้คักแน่แห้งเห็ด
โอ้ย บ่เอาจังไหนล่ะจ้ะมึงแน่พุ่น
มึงแน่พูน
พี่น้อง
เป็นผึ่งขมคาลายล่ะพี่น้องมีรสขมนิดๆถ้าบางคนบ่มักขมต้มน้ำออกนี่แทบบ่ขมเลยพี่น้อง
บ่คมเลยล่ะจ้ะ
ถ้ามักขมนี่ก็อย่าไปต้มน้ำออก มันจะมีรสขมนิดๆ
พ่อใหญ่ทางโรเอ็ดแล้วเพิ่นกินดีฮะ โอ้ยพ่อใหญ่เลียว
ก้อยกระแซบคือกันเนาะ
ได้เก แม่น
ก้อยแกงแซบเบิดละพี่น้องมึงแน่พูน้
โอ ยขาจ้ะเอาตัวนั้นก่อนึ
ผ่งขมขาลายบางคนก็เอิ้นว่าผึ่งหวาย
ผึ่งหวาย
เมื่อคืนก็มี FC พี่น้องส่งข้อความมาให้เบิ่ง ส่งภาพมาทางข้อความเพิ่นหมานคือ แต่ว่าบ่กล้ากินก็เลยบอกเพิ่นว่ากินได้อยู่
โอ้เฮ็ดตัวนี้บ่
แมน
โอ้
ฮะ FC พี่น้องกะสงสัยเห็ดหยังกะส่งข้อความมาสอบถามได้พี่น้อง
อุ้ยจ้ะ
เห็ดใดคนส่องป่าฮู้กะสิแนะนำ เอามึงเนี่ย
แต่สะออนคัก
ตาสะออนแฮงพี่น้องเอ้ย เกิดคักเกิดแน่แฮง ปูนขาส่ำแขนนี่ อุ้ย ข้างหลังสองตาดกะคักคือกันเด้อพี่น้องตอนนี้
แม่น
บ่ว่าสิเป็นแดงขาลาย เห็ดบดดิน ส่วนเห็ดตัวนี้เริ่มสิไหวละสองตาด เพิ่นเริ่มเฒ่าเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ป่าหนองเม็กนี่กำลังเลยพี่น้อง กำลังอ้อๆเลยพูน
กำลังเถิดเทิงเด้อจ้า
กำลังเถิดเทิงเลยป่าหนองเม็ก
อุ้ยพี่น้อง
ปลาล่างปลาบนออกเบิดละพี่น้อง
อุ้ยบ่ใหญ่
ตาอ่อนซ้อนแฮง เอามึงแน่พี่ เอามาลุยนำกันพี่น้องบาดนี้ ฮอดฤดูกาลเต็มๆแล้วบาดนี้
ปลา
หลังจากพากันรอคอยมาโดน
เห็ดหมู่เดียวจนสิเต็มกระตาข่อย
เห็ดมาสาแต่ว่ามาแบบหนักหน่วงเนาะปีนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
FC พี่น้องที่ทักทายเข้ามาเดี๋ยวใจเย็นๆพี่น้อง
เนี่ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวคนส่องป่าจัดให้ได้ครบเบิดทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้อง
รอ
เริ่มหลากหลายแล้วเห็ด
เว้ย
มึงแน่พี่น้องเห็ดหมู่เดียว เคิ่งกะตายายเกดได้แกงบักใหญ่เลยพุ่น ไปรุ่นไม้ใหม่ต่อพี่น้อง เอ้า เพิ่นสงสัยหยังเก็บเห็ด
<laughs> นางเฝ้าเลย
เจ้าของไปไสบุหลงเจ้าของที่นี่
มันว่าเป็นเจ้าของเพิ่น
เอ้า เดินทางข้ามลำห้วยไปอีกไม้หนึ่งพี่น้อง เป็นไม้เห็ดผึ้งแดงชีน้อยยายเกด
จ้า แสดงว่าอยู่ภูบ่แห้ง
บ่แน่และน้ำบ่ทันมา
แม่นบ่เว้ย
ขาไปข้ามได้ ขากลับข้ามบ่ได้บ่จัก น้ำเขาลางเทื่อกับมาบ่ทันฮอดก็เป็น น้ำกำลังมาได้ยายเกดนี่
ฮะ น้ำกำลังมา มันเปลี่ยนสีเนาะ
เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนี่
เฮ้ย ข้ามไปเบิ่งซุมเฮา
ผึ้งหวานบาดนี้
ผึ้งหวานเด้อจ้านี่
รอฟังห้วยเกิดดีเนาะ แม่นผึ้งหวาน
หวานหวาน
ผึ้งหวานยังวะ ได้บ่
ได้อยู่จ้ะ
โอ้ย เป็นเหงาเลย เอา เข้าฮอดไม้แดงซี่เลยพี่น้อง ดอกแรกบัดนี้ ดอกเบ้อเร่อเลยพุ่น
มันต้องมีหม่องหน่อยนำเนาะ
อ่ะ อีกดอกหนึ่ง บ่ได้มาโดนแล้วเด้อพี่น้องไม้นี่
จ้ะ
ที่จริงป่าย่างนาตอนนี้ก็หลายอยู่เห็ด อยากเปลี่ยนแนว
กล้องบ่เข้า
กล้องบ่ไปหกแฮง
กล้องย่านน้ำเด้อ
อู้ ขาบักยาวตัวนั้น
แม่น
เอา ผึ้งขมขาลายพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้แล้วสิเป็นพระเอกมัน
หลายคักเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา ขมขาลายคือพี่น้อง เห็นแต่ดอกโพแม่นแท้นั่น
แม่น เอา
เอา ตามขมขาลายล่ะพี่น้อง ค่อยบ่เปื่อย เพราะว่ามื้อนี้ฝนตก
เห็ดเผิ้งเขาเปื่อยเนาะ
เห็ดเผิ้งเขาเปื่อย
เอาเป็นเหงา
เก็บไปกะเละ <coughs> ยกเว้นสิได้จุ่มเพิ่นเนาะ
จ้า
ฮะ ขมขาลายนี่บ่เปื่อยพี่น้อง ถืกฝนก็ได้
พูนเป็นเหงาเลยจ้า
เอา ขอขมขาลาย เก็บขมขาลายล่ะพูน
โอ้ย เก็บ
มีแต่เก็บจะได้จุ่มเพิ่นมึงเนี่ย
ขาอันตันอยู่เนาะ
แดงซี่คันดอกบานแน่ถือฝนก็เปื่อย
เปื่อยพี่อีพ่อใหญ่
เอ้า เพิ่นเก็บเห็ดได้ดีเห็ดนั่นโลดดอก หมานขมขาลายก็สุดยอดเลยพี่น้อง
พ่อใหญ่พี่
นั่น เพิ่นนี่ถ้าเก็บบ่ทันถ้าเพิ่นได้เฒ่าไปแล้วโดนเด้อพี่น้องค่อยสิเกิดให้เก็บอีกนี่
แม่นจ้ะ
ถ้าฝนมาใหม่ๆเพิ่นจะเกิดเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นจุ่มแน่พี่แม่นเบิดพี่
โอ้ยนี่ล่ะข้างค่อยว่าดอกตุมุติมิคักพี่
FC พี่น้องได้ลองกินลองชิมติดใจเลยเด้อพี่น้องนี่
แกงบ่มื้อนี้เฮา
แกงติล่ะ
แกงเนาะจุ่มๆนี่
ขัดสมงามๆแกง เพิ่นสิบ่ขมติดปากติดลิ้นคือเห็ดเผิ่งขมยูคาดอกพี่น้องเพิ่นสิขม
อำลำ
อำลำขมคือหวายนี่
บ่ขมเท่าไหวเด้
บ่ขมสำหวายสำถ้าต้มออกแทบบ่ขม
แม่นจ้ะ
นี่แม่นเบิดละยายเกดพี่เอาเกี่ยวพูดมีแต่เห็ดพูดอุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวให้เคลียร์ก่อน
ซ่อนรูปขนาดพูน
เดี๋ยว
เห็นแต่หัวเพิ่นโผล่ขึ้นมาบัดขาอาดหลาดเลยอุ้ยพี่น้อง
เอาก่อน
เป็น
เอาเลยเนาะ
เลยบาดนี้เอาเลยพูนเป็นตาสะอ่อนเลยพูนตรงนี้เกิดเป็นหมู่พี่น้องเฮ็ดตัวนี้พูน
พูนอุ้ย
มึงเนี่ยอุ้ย
กระจุมเฮ็ดผลเขาซ้ำนี่เนาะ
เอาเขี่ยออก
พุ่นแม่นเบิดพุ่น
เขี่ยออกมึงเนี่ย
อ้าว
นี่จะจุ่มงามๆพี่น้องแต่ละจุ่ม
ปุ้ยพี่
โอ้กระแมนเอาดงเฮ็ดผึ่งขมขาลายแถวนี้
พุ่น
เปิดช็อตแรกกับขมขาลายนี่ไปมากกับมีแต่ขมขาลายพี่น้องบัดนี้คันที่บ่เก็บกระจักสิจังใดเบิ่งเนี่ยตาสะอ่อนแฮงพุ่น
ขามน้ำไปเบิ่งเฮ็ดแดงซี่กับเปื่อยเนาะ
บ่คือฝนตกหลายเอาสิเจ๊เกดดอกสิ
เอา อุ้ยไต่ขวนกับแมนพ่อใหญ่
แม่นบ่
แมนจ้ะ
อุ้ยแต่ละดอกเลยเอาแม่นบ่หัว
แมนละเนาะ
พูน
พุ่นอุ้ยขา
ส่วนแดงขาลายที่ FC พี่น้องทักมาบ่ค่อยมีปานใดเด้อพี่น้องบ่ได้ขึ้นหลังเขาเพิ่นมาเกิดหลังเขาตัวสองจู
เอามันบ่คือบ้านเพิ่นนี่แหละ
โอ้ยนี่ก็สุดยอดแล้วได้นี่
อุ้ยเนาะ
เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่คันสิย่างผ่านก็จักสิจังใดพี่น้องสะอ่อนแม่นได้นี่
เดี๋ยวเด้อ
จูมงามๆนะ
แม่น นี่อีก
เพิ่นเกิดใหม่สิมีแต่จูมพี่น้องเอาบรรยากาศฝนตกลิ่นๆอย่างสิเก็บเห็ดขมขาลายล่ะพี่น้องดีแล้ว
<laughs>
พูดแม่นบ่ดโลดต่อหน้ายายเกดจูมงามๆคันสิย่างผ่านบ่แม่นได้นี่
พอแล้ว
อีกสองดอกย่างงาม
โอ้ย
ตัวนั้นหน่อยบ่เอาเนาะนั่น
บ่จงไว้เด้
จงไว้ จีหน่อยเพิ่น จุ่มพอดีคำ
พอดีเลย นี่
เมื่อวานหมานหลากหลายเห็ดพี่น้อง
มื้อนี้สิเอาตัวนี้ละ
มื้อนี้สิเอาขมขาลายมื้อนี้ เอ้า มึงแน่พี่น้อง ตาสะออนแฮง
แต่แนวนี้ข้อยก็มักแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
อู้ เห็ดขมขาลายเกิดคักเนาะปีนี้เนาะ
เกิดคัก เห็ดละโงกสิออกคักบ่จ๊ะ
เป็นบางปีเด้อพี่น้อง บางปีเพิ่นสิบ่เกิดเป็นหมู่คักปานนี้ เบิ่งแน่พุ้น สาบลาบอยู่พุ้น
พี่น้อง
คันแขวนำเห็ดพี่น้อง ปีนี้คักแฮง
เกิดจ้ะ
จักสิตามเห็ดหยังเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกหลากหลายเห็ด
มาสาแต่กะมาหลายเนาะ
มาสาแต่ว่าเกิดคักพี่น้อง แม่น เห็ดปีนี้ เพิ่นก็เกิดตามสภาพของฝนนั่นเต็มตาแล้ว เอา รุ่นตาที่สองพี่น้องบาดนี้ เอา ตัวนี้เป็นผึ้งขมของแท้เด้อพี่น้องนี่ แต่ว่าบ่เอา เกิดเป็นเหงาเลย มันสิสีคล้ายกันกับผึ้งหวานที่ผมเก็บเมื่อวานพี่น้องนี่ สีคล้ายคลึงกัน แต่ตัวนี้เป็นผึ้งขม ขมยูคาล่ะพี่น้อง พี่น้อง แต่ละจูมนี่
จะสะออนเนาะ
จะสะออนแน่
พี่อีก มัน
โอ้ย ผมตุปุอยู่ เห็ดนี่เพิ่นกำลังเกิดเนาะ มีแต่จูม เอ้า ผึ้งขม มันจูมจังซี่ก็ไคอยู่เด้อพี่น้อง อีกจูมหนึ่งคัดเอาเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้
คัดเอาจ้ามื้อนี้พุ่น
ฮะ ผึ้งหวายหรือว่าผึ้งขมขาลายล่ะพี่น้อง เออ สวงหยังเนาะ บ่เคยเห็นคนหล่อบ่ ฮะ เพิ่นให้มันเห็ดขาลายล่ะพี่น้องมื้อนี้
สวงยังทำเป็นตะตื่นเต้น
จักดอก
นี่ดิ
โอ้ สองดอก
นั่น
โอ้ แถวนี้เกิดใหม่
เกิดใหม่เด้อ
บ่มีบานเลยพี่น้อง มีแต่จูม ขมขาลาย มานี่บานแน่
บาน
กำลังงะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มเบิดมื้อแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ พี่อีกจ้ะ
ฮะ ดอกงามแฮง
โอ้ย
ฮะ บ่ทันบานแฮงดอกพี่น้อง กำลังงะงะ
งะจ้า
บ่คือไม้บางหันจูมเนาะ
จ้า
เอา นี่ดอกนึงได้อยู่
ได้อยู่จ้ะ
โอ้ย สะออนดอกเห็ด
เอ้ย
เอ้ย อยู่นี่เป็นจุ่มเป็นกลุ่มเลยพี่น้องมึงเนี่ย
โหดเนาะ
ขมขาลายมันคือเกิดคักเกิดแน่แท้บาดนี้
อุ้ย
เอ้า มันเห็ดตัวนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้
สุดยอดแล้วล่ะจ้า พี่น้องเนี่ย
เก็บก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิเฒ่าสิบ่ได้เก็บได้บาดนี้ ต่อไปก็สิเป็นเห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดตัวนี้โยกไป
แม่น พ่อใหญ่เดียม
เป็นเหงาเลยเนาะ อุ้ย สะออนเห็ดพี่น้องเอ้ย เกิดคัก
จักดอกตัวนี้ ห้า มึงแน่จ้ะ
ฮะ ตัวใดได้จังเอาเด้อ
อุ้ย ตัวใด ได้เบิดเด้นี่
บ่ พอเฮาเลือกได้มื้อนี้
เฮาเลือกได้บ่ พูดจุ่มหนึง
อ่ะ อีกจุ่มหนึง
อุ้ยเนาะ
จุ่มสวยๆเลยพี่น้อง แกงเขียวกรุบกรุบกรุบ
โบดคนมาเอา
เฮ็ดหยัง
โบดขอน
มัดพอย่ำเถาเนาะ
เออ
ฮะตามเห็ดขมขาลายละเป่าเต็มตาที่สองเฮาฝ่าเมื่อฝนสิมาล่ะรุ่นนี้เอาอยู่บ่ยายเกดนี่
โอ้ย
อุ้ย
ถ้าสิงามปานนี้บ่เอาจังได๋ FC เพิ่นก็สิว่าปิ้วบ่เอาแน่
ขาเต็มกำมือยายเกดเลยพี่น้องคุณ
จูมซะสิซำใดเนาะ
สองจุ่มอยู่นี่
ขาบ่ใหญ่ปานใดนี่ห่วยบ่แม่น
ตัวนี้ใหญ่อยู่
นั่นเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดผงแดงบ่นาง
ผงแดงบ่
ผงแดง
ฮะพอได้
ผงแดงอัน
ขมขาลายล่ะพี่น้องมึงแน่คุณ
โอ้ย
หมานตัวนี้ละมื้อนี้
ตัวนี้ก็
ดอนนี่ปกติจักหน่อยละโงกกับเห็ดบดดินได้เกิด
แม่นจ้ะพี่
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันเกิดขมขาลายยบไปพุ่นล่ะพี่น้อง
ดีได้นี่มันยังออก
เห็ดบดดินเพิ่งเขาบ่
เพิ่งเขาได้เนาะ
ขาวแม่น
อุ้ยอีหลี
เพิ่งเขา
ไป
ตัวนี้เป็นขมขาลายเอาอยู่บ่
เอาเลยเนาะบานอย่างแข็ง
ขมขาลายทั้งคนก็มีเนาะ
นี่จ้ะ
ฝากเอาของบึมๆทั้งเขาพุ่นตกดีครับพี่น้องเอ้ยบ้านพี่น้องทั้งใดบ่ตกก็เอิ้นไปแน่ฝนนี่
เอ๊ะเอซี่บ่ล่ะอยู่ไสหนอบ่ตกพี่อีก
พุ่นทั้งหลังยายเกดผมก็มี
นี่
พี่ทั้งหลัง
ใส่
อู้ออกมาเดินๆมันมีแต่จุ่มเนาะ
แม่น
เขาไปดงวังหันอยากบานเพิ่นเกิดก่อนคืออุ้ยมื้ออื่นคอยเปลี่ยนเห็ดเฮา
ไม่ค่อยไปปลาใหม่เนาะ
นี่ลุยผมขาลายก่อนพี่น้อง เอาทีละเห็ดก่อน
<laughs> พี่อีก
ไหน
ไหนนะเด้
โอ้พุ่น
อุ้ยหมักตะขานี่แหล้ว
อีกดอกหนึงออกจากบ้านสายแน่พี่น้องมื้อนี้เพราะว่าฝนตกแห้งที่เปลี่ยนหมายไปทางอื่นก็บ่มีเวลาแม่นเนาะ
เห็นตะขามันก็แม่น
เห็นแต่ขาเพิ่นอุ้ยจูมยังงามนั่นจูมน้อยก็ยังมีอยู่
จงไว้เนาะ
เอาอย่างงามถึกหมู่เพิ่นหมู่ใหญ่คักเนาะบางหมู่เนาะ
ได้เครื่องกระตา
อาดเป็นใส่อุ้มใหม่ไม่ยังมีแต่เห็ดตัวนั้น
เป็นสัตว์เป็นสัตว์เลย
เป็นสั่นเลยบาดนี้มีแต่ขมขาลายพี่น้อง
แม่นจ้ะ
พูด
พี่
เอาอยู่บ่ล่ะ
แม่นเบิดกูเอาแล้วเนาะ
เอาไปแกงเนาะ
เอาไปแกง
เอาไปแกงเที่ยง
เขาบ่ได้อู้ตัวนี้นิ่มบ่เอา
ตัวได้นิ่มอย่าเอา
หิวมันในขาแม่
อาด
พี่เอกทั้งพี่
เอา
กูใหญ่
อุ้ยขา
ขาเพิ่น
ขายาว
เดี๋ยวได้อีกดอกหนึงโอ้ย
อันใดบ่ทางนั้น
เดี๋ยวได้แล้วเนาะ โอ้ ตัวใหญ่บ่เอา
นิ่ม
เอานี่เนาะ
อุ้ย ตัวนั้นสิได้อยู่ดอกนะ เอา
ได้สองดอก
อุ้ย ขา
อุ้ย ขาพี่น้องเลย
ตาสะออนแฮง ใบตองหนาเด้ ขาเพิ่นเลยยาว
แม่นจ้ะ
โอ้ย อุ้ย ตาสะออนขาเนาะ
แม่น
สางหลางอยู่พี่น้องขาเพิ่น
เก็บผสมน้ำเด้อบัดนี้
จุ่ม จุ่มกำลังงะ
สุดยอดเลยจ้ะ
อุ้ย ขมขาลายเกิดคักอีหลีปีนี้เนาะ
เกิดคัก
บางปีก็ว่าคักกับบ่ปานนี้
ว่าไงสิก่อน
ไหนล่ะ จุ่มหน่อยเพิ่น
จุ่มหน่อยเพิ่นบ่หน่อยปานใดเด้อค่ะ ผุ่นขาเพิ่น
จุ่มพอดีคำ เอาสิ
แต่ละดอกพี่น้องเอ้ย ปุ่น ปุ่นอีก
เห็ดซุมนี้ยบพุ่นล่ะพี่น้อง ละโงกสิขึ้นมาบาดนี้
แม่นจ้ะ
ส่วนป่าสร้างหอมมีแล้วล่ะละโงกเนาะ
มีแล้ว
เอ้า หมู่นี่กำลังบานงะพี่น้อง
พอดีเขาพริกเขาเกลือ
โอ้
ปุ่น
มักแต่รสชาติเพิ่นแล้ว ขมอำลำ พี่
อุ้ย
พี่น้อง
อีกบ่
แม่น น่ะ นี่ดอกหนึ่ง ทั้งผลจูมตัวก่อน
โอ้ เห็นบ่ ผลเห็นอยู่
ผลจูมอยู่ข้างใน นะ จูมหนึ่ง
พี่อีกไปไง
จูมหนึ่งเนาะ อุ้ย สะออนจูมเห็ดพี่น้องเลย โอ้ อีกจูมหนึ่ง จูมขึ้นใหม่ก็ยังมีอยู่
พี่
ผลตัวผลใดบ่ คือขึ้นล่าบ่
โอ้ย ขึ้นล่า
ขึ้นล่า ขึ้นล่าบ่เอามาเอาจูมนี่
โอ้ย ปุ่นแนมไปแม่นเบิด
แม่นเบิดบ่ เอ้า มันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มันขาลายล่ะมื้อนี้ เห็ดอื่นค่อยลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้อง เปลี่ยนไม้ไปทางใหม่บ่ได้ดอกพี่น้อง พ้อขมขาลายแล้วกับ เอาขมขาลายล่ะพี่ ที่ไปจังไดแล้วเนาะ
แม่น
ไปทางใหม่ก็บ่อยากไปเด้อพี่น้องมื้อนี้
เห็ดเด้อนี่
มีแต่จุ่มงามๆพุ่น มื้ออื่นพุ่นละค่อยว่ากันพี่น้องกับเห็ดอื่น บางทีละเนาะ แนมไปทางใดเบิ่งแน่ เป็นสายอยู่
เบิ่งแหน่
โอ้
เจ้าสิบ่เอาได้บ่พ่อใหญ่
โอ้ ตาสะออนแน่
อุ้ย เบิ่งแหน่จ้ะ
ขา สองดอกเต็มกำเลยพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ เอ้า ใช่ดอกคนเก็บหมุนเก่งอยู่ เอ้า กองอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ
อุ้ย
เพอเวอร์เพอเวเลยเนาะ กำลังบานงา อุ้ย จูมนั่นคือโพดแต่ พูน
อุ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่จ้า
แต่ละดอก ข้างหลังยายเกดพุ่นก็มีเด้
มีบ่
เออ มี ระวังเหยียบเด้อ โอ้ ข้างหลังพุ่น ลุย
พูนแม่นเบิดเจ้ายางไหมเนี่ย
ข้างหลังก็แม่นเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา เก็บซาใจแห้งน้อยยายเกด
ว่าหันไปกายเห็ด
มาติดตามเมืองแดงซี่น้ำบางอัน
ก็สิเข้าดงเนาะ
เขาไปดงไปหอดบ่คือเพิ่นก็มีอยู่มีบ่หลาย
นี่ดอกหนึงแม่นบ่
พอแดงซี่นี่เพิ่นสิบ่มักฝนหลาย คันฝนหลายเพิ่นอยากกันถอยแดงซี่ เถานิ่มเร็วเนาะ
จ้า
เดินป่ากระย่อมนี่เกิดดีคักเนาะ
แม่น
ผมขาลายจักหน่อยแถวนี้มีแต่ละโงกเหลืองได้ยายเกดนี่ ตามผมขย่อมนี่แม่นเบิดล่ะนี่ เอ้ยเงาเนี่ยมันคือคักแท้
พุ่นจูม
จูมบ่
จูมจ้ะ
เอ้าตัวนี้กำลังบานงะๆพี่น้อง
พี่น้อง
พุ่น ยกขึ้นบ่ละสามดอกมันคือใหญ่แท้
มาโพดมาโพดแท้ แกงอิ่ม
เอ้ยเกิดคักเกิดแน่พี่น้องเฮ็ดผึ่งไว้หรือว่าขมขาลายนี่ ฮะบัดคนสิเมื่อคอยออกแดดก็ได้เนาะ มื้อเช้าเราคึมอยู่เบิดมือย่อยอยู่เบิดมือพี่น้อง หลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านล่ะพี่น้องยอดได้ยอดหมานมื้อนี้หลักๆก็สิเป็นเห็ดขมขาลายหรือว่าเห็ดผึ่งหวายล่ะพี่น้องหมานคักหมานแหน่แห้งเอาอยู่ไม้เดียวเต็มสองกระตาเนาะ
จ้ะขาเห็ดเนี่ย
สะออนขาเห็ดพี่น้องเบิ่งแน่ โพดโพเอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องสะออนขาเห็ดพูน
จนกว่าอยากแกงกว่าเห็นขาเห็ด
สิเปลี่ยนไม้ไปหาเห็ดอื่นก็บ่เป็นตาไปเด้อพี่น้องเบิ่งแน่มันสิไปได้จังได๋เบิ่งแน่ขาเห็ดนี่ เอาไม้เดียวพี่น้องเต็มสองกระตา มาสายๆแน่พี่น้องเพราะว่ามื้อเช้านี่ฝนตก ตกหนักตั้งแต่คืนพุ่นละมื้อเช้าเพิ่นก็บ่ทันขาดเม็ดยังเป็นฝนตกลิ่นๆอยู่ มาน้ำทางก็จนได้จับปลามื้อเช้านี่ <laughs> มานปลาสองตัวเนาะ
จ้า
ปล่อยลงสาพี่น้องมื้อเช้านี่ก็เลยเดินทางต่อเข้าป่า อ่ะยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็สุดยอดคือเก่าพี่น้องเป็นเห็ดผึ่งหวายหรือว่าขมขาลาย
พี่น้องมึง
เบิ่งแน่ ขาเห็ดพุ่น ว่ามันขาคนเก็บพี่น้องเอ้ย ขาแห้ง
ปวดโป
แกงนี่ยำเคี่ยวคุบคุบเลยเด้อพี่น้องนี่เพิ่นสิบ่ได้ขมแบบ ขมปีได้เนาะ
บ่จ้า
เพิ่นสิขมอำลำนะพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าขมอำลำ
คันต้มนี่น้ำออกยังบ่ขมเลย
ถ้าต้มก้อนนี่อาจสิบ่ขมเลย แต่ผมบ่มักต้มถิ่มพี่น้อง ผมมักกินขมแกงนี่อุ้ยสด เป็นคือแกงหวายนี่ล่ะ ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้สุดยอดอยู่พี่น้องคอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ลุ้นน้ำกันว่าสิเป็นเฮ็ดหยังมื้ออื่น ส่วนมื้อนี้กับหมานเฮ็ดขมขาลายนี่ล่ะพี่น้องหรือว่าเฮ็ดผึ่งหวายนี่ล่ะ เดี๋ยวพอก็เอากันก่อนพอจักหน่อยเพิ่นเฒ่าเร็วได้เฮ็ดตัวนี้
แม่นจ้ะ
สิได้ย่านเพิ่นเฒ่าถิ่มพี่น้องก็เลยเอาก่อน ก็รอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ ยายเกดพอใจกับขาเห็ดแน่ง
มักแฮง
พูด ขาปันขาคนเก็บพี่น้องเอ้ยขาแห้งขาเห็ด เกิดคักเกิดแน่แห้งพี่น้องเห็ดผึ่งขาลายปีนี้ บางปีเพิ่นก็เกิดอยู่หักบ่เกิดคักปานนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
หลังจากเห็ดพวกนี้ว่ายไปพุ่นละพี่น้องป่าหนองเม็กอาจสิมีพวกเห็ดละโงกตามมา ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงต้นฤดูกาลก็ว่าได้พี่น้องเพราะว่าฝนเพิ่นมาหลา เห็ดตัวนี้เพิ่นสิเกิดต้นฤดูกาล หลังจากนี้ต่อไปก็สิหลากหลายเห็ดตามมาล่ะพี่น้องป่าซุ่มเต็มทีเลยตอนนี้ ซุ่มจนชื่นแชะพุ่นละเนาะ
จ้า
ฮะรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยู่ดีมีแห้งพอกันใหม่มืออื่นพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ